สวัสดีครับผมเมื่อกี้คุณจะได้ Minecraft Lucky Block แอะเบลแล้วก็
Lucky Block Random กันอีกแล้วนั่นเองที่เรามาเปิด random ก็เพราะว่าเรายังได้ของไม่ครบทุกคนซึ่ง Lucky Block ธนูเนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตใหม่เหมือนกันทุกคนแต่ว่า Lucky Block ธนูเนี่ยก็ไม่ตัด random ไปนะเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมแม่งเปิด
มึงจะพูดจะพูดทำไมวะแต่เมื่อมึงพูดแล้วก็ดูความรู้เรื่องเข้าใจปะ
เออ เออนั่นแหละไอ้ Lucky Block ธนูเนี่ยแม่งก็ไม่ต่างกันไม่เปิดแล้วก็ไม่ได้ของเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็หลังจากคลิปที่แล้วบอยที่เราเปิด Lucky Block ลอยฟ้า random ไปมีทุกคนบอกพวกเราเสียงดังกับบอยแล้วสี่ห้าปีที่ผ่านมาคืออะไรอะฮะที่เราเสียงดังกรี๊ดแหกปากคืออะไรอะเขาไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมกักกักกักนี่นี่แล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับไก่ปล่อยที่ปล่อยพลังได้ในด่านอ่าหนึ่งใจสี่คนในเกมเทลเนอร์นั่นเอง
กูว่าไม่ใช่ไก่ กูไม่กูไม่ไม่ใช่ไก่
ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคน
มันคือมันคือลูกเจี๊ยบ
เจี๊ยบอ่ะอธิบายอธิบายซิว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างฮะในด่านหนึ่งใจสี่คน
มันจะปล่อยฮาโดขึ้น
ใช่ก็คือหน้าตัวนี้ก็คือหน้าคนนี้นั่นเองที่เป็นสีฟ้านะครับทุกคนก็คือว่าตอนที่เราไปหาเขาเนี่ยมันจะเป็นอ่าไอไอไอแท่นเหยียบสีเขียวซึ่งถ้าเราไปเหยียบมันจะเปิดทางทีละหนึ่งอันนั่นแหละแล้วมันก็จะปล่อยพลังนี้มาถ้าโดนพลังเนี่ยมันก็จะแบบถอยหลังกลับไปนะทุกคน
เป็นการผลักออก
ซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงดังหรอทุกคนเดี๋ยวทุกคนบอกกันอีกมาพร้อมยังว้ายกูกูตกใจมึงเนี่ยพอแล้วเปิดอะไรชนู กูเพิ่งหมดไปแบบว่ามันไม่ได้ของแล้วดูมันให้กูมาโอ้โห
อย่างน้อยมึงของมึงแรงได้เพชร
พี่กับนี่ต้องความไม่ต่างกันเลยเฮ้ยธนูซึ่งจะอ้าว อ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้คือยิงหรือถือแค่ถือเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละครับทุกคนที่อัปเดตแบบว่าตอนนั้นถือมันจะได้ buff นี่แหละแล้วมึงแล้วมึงไม่เจ็บเหรอบอยหรือมันได้ buff ให้มัน
ไม่
ไม่ได้ก่อแดงเหรอ เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่มันให้แค่บัฟอันนี้
พอแล้ว พอแล้วโอ้โหเสียงดังมากเลย
มึงเข้าใกล้กูกูถือเนี้ยแค่นั้นแหละ
โอเคเขาไม่เข้าใกล้เธอแล้วอะมันเข้าใกล้มึงอะ อ้าวอ้าวอ้าวแล้วกูเยอะแล้วกูโดนตาบอดอ๋อไอ้บอยกูจำไปแล้ว
ว่า
ไอ้ที่เราเปิดแล้วไม่ได้พุ่ง monster แล้วมันยิงเราตาม
มึงเคยท้อไหมการเปิดเกมบอลแล้วได้ระเบิดรัวๆแล้วได้ monster อะ
กูจำไม่ได้ไอ้โยธนูที่เราเปิดได้ monster มันจะชอบยิงเราอ่ะกูจะว่าธนูเป็นไรเอ้าโดนก็ไม่เป็นไร ของอยู่ไหนเฮ้ยธนูมาแล้วอันนี้ธนูอะไรอ่ะเราไม่ได้แบบภาษารัสเซียถึงแบบกูอ่านไม่ออก
ว่าหนอแล้วภาษารัสเซีย
มันทำอะไรได้อ่ะอ้าว
เอ้ยลูกนี้เหมือนลูกนี้เหมือนไอ้นี่ลูกนี้เหมือนไอ้ลูกนั้นมากกว่าอีก
ฮะ ลูกอะไรอ่ะเอออันนี้ก็เหมือนว่ะแต่มันไม่มีหน้าคนเหล่านะมันถือหน้าหนวดอ่ะมันเหมือนกับกันเอ้ย
มันแค่ทำล้อเลียนด้วย
อันนี้ mrteekung โดดสูงโอ้ยนี่ทำไมมันต้องได้ของก่อนเราตลอดเลยวะเห็นไหมนี่ไงไอ้ผีเฮ้ยอันนี้ปืนยิงได้ถือติดไฟแล้วก็ยิงเป็น อ๋อ อ๋อ
กูเป็นกูเป็นอมตะแล้วดิ
โอ้โหบอยแล้วต้องออกจากที่แล้วไอ้ที่ถือเนี่ยแม่งไม่ได้ขอหัวเลยวะมาคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเห็นปากอะไรนะผู้โดนด่าไปก็มันเป็น
ไม่ค่อยแหกปากอะไรมึงแหกปากตั้งแต่แรกแล้ว
อ้าอ้าไอ้บอยโอ้ลืมไปว่าแหกห้ามแหกปากโอ้ยกูเพิ่งได้ monster ไปเนี่ยเฮ้ยอีกอย่างมันก็เป็น character ช่องเราอยู่แล้วเราเป็นแบบนี้มาสี่ห้าปีใช่ไหมบอยเราต้องแหกปากโอเคงั้นไม่มีใครอยู่เราได้อ่ะไอ้ธนูได้มาแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ว้ายเฮ้ยบอยปีใหม่เอ้ย
เฮ้ยมึงเคยมึงเคยเห็นแล้วไหมครั้งก่อนมึงก็สแปมใส่
ไม่ได้ไม่ได้เล่นอันนี้ไม่ได้หรอได้แล้วหรอ
มึงเล่นเล่น
อ้าโอ้โห แม่งมีหัวใจเต็มทำไมไม่ได้ของเดี๋ยวกูไม่ได้อ๋อกูเปิดช้ากูลืมไปมันเปิดเร็วกูไอ้แกมึงเดี๋ยวมึงเอานี่ไปโอ้โหมันแล้วมันยิงผมใส่คืนแล้วแม่งยิงอ๋อตายแล้วอะไรอ่ะบ้านมีอะไรวะบอย
โอ้ยใจหัวใจช่วยกูด้วยมันบังตา
โอ้ ย แล้วมึงจะใส่ทำไมอันนี้มีอะไร Random Effect ที่อยากรู้ว่ะอ่ะโอเค Random Effect กูเดี๋ยวกี้ให้ใจเย็นอ่า
ของก็ของกู
เธอทำไมเขาจะหยอดเยอะอ่ะอันนี้ว่างเปล่า
ยี่เยี่ยเยี่ยเยี่ยไอ้เหี้ยอยู่
ว้ายอันนี้ระเบิดเหรอ อ๋อโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะมันก็ไม่ได้แย่นะมันเจ็บเป็นอะไรเจ็บวะ
ไอ้คิดมัดไอ้ที่
คริสต์มาสเลยอ๋อว้ายไก่โอ้โห โอเคมาอันนี้โอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้เกาะอันนี้บอยได้เกาะหรือยัง
ได้แล้ว
โอเคมากูยังไม่ได้เลยแหละโอ้โหหรือควรบวกโอ้ยได้ monster อีกแล้ว มึงเลิกยิงไงแล้วเนี่ยกูหัวเราะมันไม่ได้ของเลยเนี่ยไอ้ไอ้แก๊สดิไอ้ โอ้ยกูปล่อยไปปลอดภัยไม่ยังมาเออเฮ้ยได้เกาะมาแล้วแต่ว่าเกาะนี้มันเออมันกากไม่ใช่เหรออ๋อก็ได้อยู่อ๋อใส่แล้วเป็นฮะอะไร หัวเราะอะไร
ที่กูให้กูให้
ให้อะไรอันนี้หัวพัทโทอ่ะให้อะไร
มึงแค่มึงมึงแค่ธนูได้กูให้กูให้เลย
อ๋อ แล้วใครมันจะใช้ได้วะเจอแล้วของสลับฉันนัวอะไรของมึงเลยมึงก็หาทำเนาะ
โคตรปวดเลยแม่ง
เออกูยอมใจคนทำสนุกไว้เลยอ่ะ อันนี้เกาะงูธรรมดาทิ้งไปไม่เอาอุ้ย วางเปล่าเฮ้ยอันนี้มันมันมันแตกไฟล์ได้ไหมอ๋อแตกไฟล์ได้ไอ้บอยกูขุดอยู่อย่าพึ่งมันมันเป็นแร่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันหายไอ้เก็ตดิโอ้โหเออของที่ช่วยคุณนะแต่วันหลังไม่ต้อง
เราอุตส่าห์ช่วยนายแต่นายพูดอย่างนี้กับเราแม่งโคตรเสียใจเลย
จ้าจ้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอลอง craft ดูก่อนเผื่อมันแบบของดีเผื่อทุกคนอยากเห็นเออบอยแล้วนี่ของใครไอ้สีเขียวเนี่ยที่ที่ drop อยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ไม่ใช่เหรอ
ไหน
อ๋อไม่มีอะไรอ๋อเป็นแร่เฉยไว้ craft ของอ่ะแป๊บนึงขอลอง
พูดทำไม
craft แร่นี่ก่อนไม่มีดาบแล้วจะมีก่อนปะอ่ะเราขาดกางเกงอ่ะแล้วก็รองเท้าไม่มีอ่ะเดี๋ยวลองใส่กางเกงมาดิ อ่าใส่แล้วก็เออโหโอเคกูทิ้งไปเลยเอามาใส่ก่อนแล้วกัน เผื่อเราจะเราไม่ได้ของจริงกางเกงไม่โคตรกากเลยอันนี้ธนูน้ำนะจะยิงแล้วอ๋อไม่มีอะไรถือแล้วก็ไม่ได้อะไรโอ้ยอ๋อถือได้ two shot ยิงแม่นขึ้นอันนี้หมวกเขียวเอ่อ โอ้โหมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งแกล้งกันนะ โอ้โหกูยอมใจคลิปนี้ ไม่เกลือจริงบอยเฮ้ยอันนี้ pickaxe โอเค
กูสู้กูสู้กูสู้
อ่ะ pickaxe กูหายเลยแก๊สดิโอ้โหไอ้นี่ดิ อันนี้บอยอีกแล้ว ใจเย็นนะอย่าเพิ่งแกล้งกันกูขอร้องคลิปนี้เราเลิกแกล้งกันสักพักก่อนเถอะนะกูเหลือสามสองยี่สิบเก้าเนี่ย
I'm super
อันนี้ธนูขาวฮะ
โอ้
ธนูขาวถือแล้วระเบิดเหรอไม่ใช่เป็น
ให้เธอเป็นรักคนอื่นมากกว่า
ยิงแล้วเป็นไรอะบอยไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ นี่ว่าเป็นไรงั้นทิ้งไปธนูกากแต่มันถือแล้วไม่ได้ buff อ๋อไม่ใช่ buff แก๊สอ๋อได้กระโดดสูงเหรอ อ๋อได้ buff แก๊สเออหายไปแล้วอันนี้ กูไม่เปิด monster แล้วบอยอ่ะกูปิดแล้วมันมันมันกูเริ่มรำคาญแล้วเฮ้ยธนูอยู่ไหนอันนี้ถือแล้วเป็นไรอ่ะ ฮะ ยิงก็ไม่มีอะไรเลยขอยอนธนูนี้หน่อยอ้า อ่ะยิงแล้วเป็นไรไหม
ผักทั่ว
เออยิงก็ไม่น่าเป็นไรกูเหลือยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเหลือเท่าไหร่แล้วบอยกูเหลือยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่แปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเอ็ดเออใกล้เคียงถือว่าขอเราเกลือมาพอกัน มึงเลิกถือมึงเลิกถือนี่เถอะนะจริงๆกูขอแต่ของมันหายไม่ใช่อะไรโอ้ย โอ้โหถ้ามึงจะได้ติดกันขนาดนี้นะ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ถือแล้วได้บับหายใจไม่ออกอ๋อไอที่บอสยิง เฮ้ยไอ้บอยพอมึงใส่กรอบเมื่อกี้ใช่ไหมกูจะถูกไปแล้วมันกระเด็นออกด้วยอ่ะมันกระเด็นออกจากตัวมึงอ่ะโอ้โหโคตรเท่ เฮ้ยเลิก
เอาดิเดี๋ยวดิ
เลิกถือแล้วได้ของหายบอยโอ้โหกูติดมือเด็ก กูบอกให้เลิกถือไอ้เก็ตดิเฮ้ยเดี๋ยวของมันหาย
ขอแล้วอ้อนอ้อนอ้อนวอนกูก่อน
อันนี้ปั๊บบินได้ห้าทีโอเคได้อยู่
เร็ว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 อ้อนวอนก่อน
อันนี้ธนูจะออดวอลทำไมล่ะ
อ้อนวอนอ้อนวอนเดี๋ยวกูไม่ถือให้
magic โฟ focus เหรอไปมึงนะบอย magic focus คืออะไรอ่ะยิงก็ไม่มีอะไรเออทิ้งไป
อุ้ยได้บัฟก่อนแดงไอ้ที่ขอบคุณมาก
buff ก่อแดงอะไรใครเชื่อโมโง่ละ อันนี้ก่อเออผมเอานี้ดีกว่าเพราะ unbreakable ก่อแดงจริงเหรอวะ
ไอ้กรอบกรอบมึงกรอบมึงไอ้นี่หมดเลยเหรอถอดเสื้อมึงอะถอดเราดิ
ไหน เกาะก็แล้วกูก็ไปโง่เชื่อมันแล้วกูก็ใส่แล้วกูไปยิงใส่ตัวเองโอ้ยไอ้นี่ โอ้ย อันนี้ธนู error อ่ะเป็นไร ฮะไหนกูลองยิงตัวเองดิแป๊บนึง ฮะก็ไม่มีอะไรยิงไม่เข้าด้วย
โง่
โอ้ยกูบอกว่าอย่าไอ้แกดิถ้าใส่พื้นได้ติดพิษโอเคงั้นกูไม่เอาทิ้งไปไอ้บอยได้ของมันหายโอ้
ไม่ใช่กู
ย ฮะบอสเหรอ อ๋อบอสกูโทษมึงถือเฮ้ยอันอันนี้
ใช่แม่งดิ
potion เคลียร์แล้วอันนี้ buff บินได้นะทุกคนใช่เหรอวะเออยี่สิบนาทีกูไม่อยากเปิดธนูแล้วบอยมึงได้ดาบบ้างไหมบอยอย่าเพิ่งตีบอย
ฮะ
มึงได้ดาบบ้างไหม
ไม่ได้เลย
เออมันมันมีดาบไม่ใช่เหรอแต่เราอ้าว มึงไม่ของเลยเกมแค่นี้วะ อ่ะแล้วครับทุกคนนะกลับมาต่อที่เมื่อกี้แม่งเกม crash มันไม่ใช่รอบเดียวนะแม่งผมเข้ามาแล้วมันก็ crash อีกรอบหนึ่งแล้วแม่งแบบก็แบบเข้าเกมโคตรนานมาเดี๋ยวมารีบเปิดดีกว่าแต่ผมไม่ได้เจ้ามัน crash เพราะอะไรนะเพราะมันเปิดแล้วมันค้างไปเลยเออนั่นแหละมาเปิดต่อ
กูเหลืออย่างละยี่สิบละ
กูเหลืออย่างละสิบแปดกับสิบเก้าอ่ะวิ่งได้กอบินได้เยอะกอนีออนเย่เย่ใช้แล้วบินได้อันนี้ธนูอะไรอ่ะถือแล้วได้อ๋อไม่มีอะไรอ่ะลองยิงดูอ๋อเฮ้ยบอยดูดิมันยิงแล้วมันเป็นน้ำแข็งอ่ะถ้ากูยิงแล้วมึงจะแข็งป่าวะแป๊บนึงกูอยากรู้อ่ะไหนแข็งไหมไม่แข็ง
ไม่นะ
เออโอ้ยหรือเพราะแบบมึงติดไฟแล้วแบบมึงละลายไฟไปวะอันนี้ถ้าผมจะพี่ธนูกลางนะ
อ๋อมันมันติดสโลให้มันติดสโลกับ
ส slow กับอะไร slow กับหาวเหรอ อ๋อแล้ว pickaxe กูอยู่ไหนวะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เก็บ buff ให้กูดิ
buff อะไร
เก็บ buff สโลอะไรที่มึงยิงมา
อ้าวโอ๊ยโอ๊ย แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเคลียร์ให้อ่าเคลียร์แล้วแล้วเมื่อกี้เสียงว่าเขายังอ่ะอ่ะอ้าว เอ๊ะมันเหยียบแล้วไม่ใช่เหรอเออก็ไม่ได้อะไรอืมว้ายโอ้ยยาเกือบหายโอ้โหเออกูนึกว่ายาดีโอ้ยยาโคตรกากเลย เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นบอยปลาช็อกโกแลตไอ้บอยดูดิช็อกโกแลตปลาเห็นไหม มันเป็นปลาช็อกโกแลตโคตรเท่เลยแล้วมันกินได้อะเฮ้ยกูว่ามีแววโหดว่ะอันนี้แล้วมัน enchant ด้วยอ่ะกูบอกให้เปิด random ก่อนไอ้นี่นี่ เพราะเดี๋ยวมันได้ธนูรัวเอ้ยเป็น monster รัวไงอันนี้กินได้ผมจำได้ผลคอรัสด้วยทุกคนเป็นเบอร์รี่แต่ว่ามันฮะ กินแล้วมันไม่ได้อะไรเหรอ เออ
เว้
โอ้ยถ้าคนใจผิดมันได้บัฟไม่ใช่เหรอวะอ๋อนี่ระเบิดโอ้ยกูเครียดหรือคลิปหน้ากูไปเปิด
ย
random มาดิวะเนี่ยอันนี้เป็น
มันก็ต้องอะไรแหละเปิดอะไรบอลแล้วรอบหลายรอบแล้วทีคนดูเบื่อแล้วคนดูแบบเบื่อมึงแล้วอ่ะ
ก็มันสุ่มหลายชิ้น อันนี้เป็นดำๆผมเห็นไอไอไอสีดำที่ลมชักผมจะมาทุกคนโอ้ยผมพูดจริงไอ้บอยมึงเห็นอะไรแล้วมึงจะชักเหมือนกูไหมกูเห็นอะไรแล้วลมชักกากากูจะกำเริบแบบบอยอันเนี้ยสีดำอันเนี้ยบอยมึงดูดิโอ้โหโอ้ยกูกูไม่เอาแล้วเดี๋ยวมึงจะถือไว้กูได้แต่กูชักจริงไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว
เชีย ชัก
อ่ะเสียงโชคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มีคนดูเป็นล้านผู้ชายเป็นหมื่น
โอ้ยอ่ะอันนี้เปิ้ลทองมากูเลยรอบหกกล่องแล้วไก่ธนูสิบห้ากล่องค่อยเปิดอันนี้ potion ร้ายไม่เอาเดี๋ยวน้องบอกพี่อยู่ไม่เก็บปลาใส่บอยยังไงกูก็ปลาใส่มันไม่โดนหรอกอันเดดไมไมเนอร์ บอย มึงมีอ้าวแล้วรองเท้ากูไอ้บอยรองเท้าแดงแป๊บนึงไอ้บอยจะนั้นก่อนในรองเท้าแดงอ่ะมึงเก็บเข้าตัวไปหรือเปล่า
นี่ไงมึงตาถั่วเหรอ
อ้าว ไหนรองเท้าแดงฮะ
นี่
มันไม่เห็นอ่ะไหนมันไม่เห็นจริงๆนะ เอ้ยอันนี้กูไม่เห็นจริงจัง
เอ้ย
ไหนรองเท้าเอ้า มึงกวนตีกูเหรอ
โคตรตีอะไรไม่อยู่ตรงนั้นอย่างนั้นกูเก็บให้มึงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้กูไม่เห็นจริงๆนี่กูไม่ได้กวนตีนี่พูดจริงมันไม่เห็นอ่ะ
คนคนดูเอาเอางูเป็นงูฉกมันตายให้เอาจริง
ก็กูไม่เห็นจริงๆเฮ้ย
โอ้คนดูคนดูเขาเห็นนะคนดูเขามองเห็นนะ
อันนี้ถือแล้วได้แล้วไม่มีอะไรเลย บอยกูไม่ได้ดาบ damage เยอะเลยบอยกูได้ธนูโง่ๆนะ ดาบกู damage เจ็ด
มึงย้อนแต่มึงเลย
มึงก็ไม่ได้ดาบเหรอ
เออกูได้แต่ธนู
เอา creeper โกแมวแต่ระเบิดได้แล้วแมวกูก็ตายโอเค
ไหนบอกว่าเปิดได้ก่อน
ก็กูเปิด lucky block random หมดแล้วอ่ะอันนี้เป็น anvil มึงไม้หมดอันนี้สีขาว ถือแล้วเป็นอะไรวะ ถือแล้วได้ปั๊บเออเป็นคอกับกันกับไฟมามันยิงไม่ออกแล้วคุณมันต้องมีธนูอ่ะผมเสกธนูนะเพราะว่าผมได้ธนูมาแต่กูทิ้งไปแล้วเอ้า
กูได้ดาบแล้ว
เสกแล้วก็ยิงไม่ได้เอ้าแล้วมันทำไม่ได้วะแป๊บมึงนะแล้วกูติดพิษโอ๊ยโอ้โหกกูแตกเลย มันมีมี buff เขียนเลยบอกว่าก็ไม่มีนะแล้วมันยิงไม่ออกอ่ะอ่ะตีแล้วเป็นไรไหมไม่เป็นไรอ่ะเจ็ดกล่องแล้วบอยอ่ะกูไม่หวังอะไรกับกล่องไอ้ไอ้ธนูนี่แหละ อ่ะมา อันนี้อะไรอ่ะธนูถือแล้ว ก็ไม่มีอะไรแค่ speed อ่ะเอาแล้วกูยิงแมวตัวเองตาย เออกูขอร้องนะ monster มึงเลิกมาสักพักเถอะนะ อ่ะโอ้ พี่บอยผมท้อมากเลยเราสู้ไก่แบบไหมเนี่ยอ่ะหมดแล้วบอยกูขอสอบถามเลยมึงดาบดาบ damage สูงมึงเท่าไหร่
ไม่มีหายไปแล้ว
เออกูก็ไม่มีมาเอาควรตอนนี้พี่บอยก็จัดของเสร็จแล้วโอ้ยแล้วกูถือแล้วมันติดไฟอ่ะผมเปิดฝนก่อนโอเคมาพร้อมยัง ซึ่งถ้าที่ผมเดานะเราไม่น่าสู้กับบอสไหวเพราะมาสู้กับบอสเลยจะไหวไหมเนี่ยอะบอสไก่ตัวอ้วนอวบน่ารักอะอ้าวติดไฟ
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้อ่ะ
แล้วมันก็ยิงพลังมาโอ้โหพลังเหมือนในเกมเทลทุกคนอ่ะอ้าว
อ่ะดู
ยิงไม่ออกปะ โอ้โหไม่เข้าเลยอะ บอยกูขอขอโหดิเอากูลืมกินช็อกโกแลตเอออ่ะกินปลาช็อกโกแลตดิโอ้โหกูนึกว่าจะของดีว้ยธนูเอาหาย อ๋อมัน warp เฮ้ยโอ้โหอ๋ออยู่ไหนอะบอย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยหายไปแล้ว
หาย มันเอ้า
หายไป
มันหายไปไหนอะ
หายไปแล้ว
อ่ะเอาใหม่มาใช้มือตีดิ ใช้มือตีอะไรอยู่นั่นบอยคลิปนี้รู้สึกแพ้จริงเหรอวะ อ่ะลองตีตัวนี้ดิเลื่อนรถไหมอ๋อรถอยู่อ่ะบอยมาตัวนี้ตัวนี้บอย บอยบอยมาตัวนี้แล้วโอ้
กูเอาไป
โอ้โหกูเข้าหามันไม่ได้เลยคือในเกมมันปาลุงมาทุกคนผมบอกเลยนะมันยิง
กูไม่มีดาบดีๆเลยว่ะ
ถอยละกัน ไม่ใช่มึงคนเดียวบอยในตัวนี้เนี่ยฆ่ามันถ้าหนูไม่ก็เทพไม่เข้าเลยโอ้โห กูกลัว
อ่ะกดดาบดาเมจหก
กูยอมกูยอมคลิปนี้ ของไม่เกินที่ผายเลยเดี๋ยวทุกคนบอกพี่ไม่ใช่นี่ยิงนะอ่ะมันใช้ยิงแล้วเป็นแบบเนี้ย อ้าวเฮ้ย เอา เอายิงแล้วมันไม่ว่าระเบิดวะ ฮะหรือมันไม่เข้า อ๋อเข้าดิแล้วมันยิงไม่เข้าวะ เนี่ย
เฮ้ยเร็วๆอ๋อ
อ่านี่ไงระเบิดแล้ว นี่ทุกคนคือมันยิงแล้วมันระเบิดแล้วแบบบอสมันจะ warp อะแล้วต้องมานั่งตามหาบอสอีก โอ้ยกูยอมคลิปนี้กูท้อจริงๆบอยคลิปนี้กูท้อมากเลยเราไม่เคยเปิดได้ของแบบต้องพูดตรงนะของแบบแย่ขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ามาต่อไปสู่กับเราบอสเราก็แพ้ไปกูยอมมาซึ่งก่อนเนี่ยบอยเราถอดไปเลยมา ธนูเอาไงยิงได้ไหมยิงได้เนาะ
แล้วแต่
อ่างั้นยิงได้ละกันโอเคกิน buff ก่อน มา อันนี้ปาได้เหรออ่ะ ปาแล้วโหดเปล่าวะไม่รู้อ่ะ
แม่ของกินมันโคตรกากเลยทำละ
โอ๊ยติดไฟหอมมาเริ่มเลยเฮ้ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กู กูกำลังจะถือไอ้นี่มายิงมันโอ้โหมันยิงใส่กูโดนก่อนอ่ะไหนมึง
ไม่ได้ยิงเว้ย
มึงตีกูเหรอ
yes
อ๋ออ่ะเดี๋ยวลองยิงดิอ้าวเอาค้างเลย ดาบดาบนี่มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วไหนบอกไม่
ด่าดิมึงคลิปที่แล้วมึงก็ใช้
แล้วไหนบอกไม่มีดาบ
ก็ใช้แล้วไงเมื่อกี้มาถึงเลยเบอร์ไหนบอสไปเลยวะไง
อ๋อ ดาบนี่ดาบไปเท่าไหร่เหรอ
หนึ่งร้อยล้าน
หนึ่งร้อยล้าน แล้วถือมาได้เราไม่ได้ก่อแดงถูกไหม
ได้เกาะแดงได้เกาะ
enchant
กันเวท
อ๋อก็ก่อ enchant แหละโอเคเอาว่ากูแพ้แต่ที่มันมีดาบไปแล้ว
อืม
กูแม่งไม่มีอะไรเลยอย่า buff กูก็ได้แค่ buff บินก่อกูก็แบบถึงใส่ก่อคือมันก็เสมอทุกคนนั่นแหละผมได้ถอดก่อเออนั่นแหละกูแพ้
อ้าวเองแพ้แล้วเหรอ
โอ้โหกูยอมคลิปนี้แม่งเกลือจริง
สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องมาฟิวใต้ description ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
จ้ะ บ๊ายบาย